สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะเจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะมาค่ะวันนี้มากับเมนูง่ายๆจานคุ้นเคยจ้านี่เลยค่ะผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะแน่นอนนะคะผัดฟักทองให้อร่อยต้องขึ้นอยู่กับฟักทองด้วยฟักทองเวลาซื้อค่ะซื้อให้มันแก่จัดค่ะฟักทองของการใช้อยู่ที่ประมาณเกือบครึ่งกิโลกรัมหั่นเนื้อออกมาแล้วนะคะการก็จะหั่นชิ้นเท่านี้อ่าชิ้นใหญ่หน่อยนะคะค่ะสำคัญที่สุดเลยอยากจะให้ฟักทองอะค่ะสุกสม่ำเสมอกันเราก็ต้องหั่นเท่าๆกันนะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นพักไว้ได้ฟักทองแบบนี้ค่ะใส่ใบโหระพาเพิ่มความหอมเข้าไปมีไข่ไก่นะคะแล้วก็มีกระเทียมเท่านี้เองค่ะไปค่ะไปดูวิธีการผัดง่ายๆหอมๆกินข้าวกันค่ะไปค่ะลงมือทำกันค่ะค่ะมาผัดฟักทองกินข้าวกันจ้าตั้งกระทะนะคะกระทะแห้งใส่น้ำมันค่ะพอประมาณเนาะตามด้วยกระเทียมค่ะ ผัดกระเทียมให้พอเหลืองกระเทียมพอเหลืองประมาณนี้นะคะการก็จะใส่ฟักทองค่ะลงไปบอกเลยค่ะง่ายมาก <laughs> ผัดกันแบบง่ายๆนี่ฟักทองเหนียวๆการนะชอบกินฟักทองยิ่งถ้าเจอแบบฟักทองมันๆเหนียวๆด้วย อร่อยค่ะ การจะปรุงรสชาติเบื้องต้นก่อนนะคะใส่ซอสปรุงรสค่ะสักประมาณหนึ่งช้อน น้ำปลาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน นี่ค่ะปรุงรสชาติเบื้องต้นประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ อืม หอมน้ำปลามากหลังจากนั้นการก็จะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำพอท่วมฟักทองแบบนี้ค่ะค่ะก็หาฝาหม้อมาปิดอบแบบนี้ไว้นะคะ ระหว่างที่รอเดือดเนาะเราก็มาเปิดฝาแล้วก็ขยับ เป็นพักๆเป็นทีๆนี่เลยฟักทองนะถ้าฟักทองมันเนื้อเหนียวเนื้อแก่จัดอะค่ะสีมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ อร่อยอร่อยฟักทองถ้าเจอแบบเนื้อเหนียวเหนียวหน่อยการจะหั่นแบบมีเปลือกติดแบบว่าอ่าไม่เลี่ยมอะ <laughs> ปอกไม่เลี่ยมปอกบ้างไม่ปอกบ้างแบบไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยเออเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเอาค่ะฟักทองยังไม่นิ่มนะคะการก็จะอบต่อค่ะให้น้ำอะงวดแห้งลงไป ค่ะนี่นะคะน้ำงวดแห้งลงไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะน้ำเริ่มงวดแห้งลงแบบนี้แล้วก็ฟักทองอะค่ะเริ่มมีความนิ่มอ่าเริ่มมีความนิ่มแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะการจะให้สุกนิ่มแค่นี้พอประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วการก็จะผลักฟักทองขึ้นข้างกระทะแบบนี้จ้า ดันฟักทองขึ้นข้างกระทะเลยค่ะเสร็จแล้วการก็จะใส่ไข่ไก่นะคะการตอกไว้แล้วค่ะสามฟอง แล้วกาญก็จะปิดอบไว้สักพักหนึ่งให้ไข่มันเซ็ตตัว นี่เลยจ้า วิธีการทำนะง่ายๆ ยังไม่ต้องรีบไปตีไข่เนาะให้ไข่มันได้แบบว่าเฮ้ยมันเซ็ตตัวสักนิดนึงให้มันรู้ตัวให้มันโดนความร้อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ รอค่ะรอสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะสองนาทีได้แล้วนะคะ ให้สังเกตดูไข่เริ่มมีความสุกแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เปิดฝาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนเนาะ เพิ่มความหอม พลิกกลับค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ไข่มันก็จะเยิ้มๆแล้วก็มันจะไม่ละเอียดมันจะไม่เนียนไปกับฟักทอง มันก็ยังมีความแบบว่าเป็นไข่เป็นฟักทองแบบชัดเจนนะคะ นี่บอกเลยค่ะ วิธีการผัดง่ายๆ ไข่กาน่ะมันไม่แดง เพราะว่ามาโดนฟักทองกลบไปหมดแล้วจ้า แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ค่ะ กาญจะเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาลงไปแบบนี้ คลุกเคล้าค่ะ ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพาค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใส่แล้วมันจะหอม ผัดให้โหระพานะคะ โดนความร้อนแล้วก็สุก โอเคค่ะ เท่านี้ทุกอย่างแห้งเสร็จสรรพได้ที่แล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องคนเยอะไม่ต้องคนบ่อย ปรุงรสชาติน้อยๆ ก็อร่อยได้จ้า หอมๆฟุ้งๆกันไปเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมาจ้า ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ฟักทองโดนๆ ไข่เน้นๆ หอมถูกใจแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งจานคุ้นเคยนะคะ กับวิธีการผัดแบบง่ายๆ แสนง่ายผัดออกมาแล้ว อือหือละมุนทั้งจานจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ น้ำปลาพริกนะคะ มาจ้า ค่ะง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ